เงาะ มันต้นบางเงาะนี่ตื่นขึ้นมาห้องก็ปล่อยนี่ นี่นะมือว่านกับต้นนี่นี่
เด้
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
ฝีมือผู้ใด
นี่ได้เอา
ฝีมือไผ
อันนี้มาทับไว้นี่มาควัดคางอีกแล้ว ฝีมือมันเขาบ่ควัดจักคนเขาบ่ควัดจักโต
ไม่ใช่หนูไม่ได้ทำหรอกยาย
มึงดูมึงดูนี่มึงดูเป็นตะสูนมาดิเห็นบ่
สิจังไหนกับมันบ่เนี่ย
กูสิฟังมันแล้วลงนี่เดี๋ยวนี้ พ่อกับพ่อ นี่ ก็คุดอันนี้แม่มึงเนี่ย
เอ้ยแต่แบบแบ่งได้ตื่นย้อนมันเด้ คันมันบ่มีเสียงแม่แบ่งบ่ได้ตื่นเช้าปานนี้ดอก ข่อยก็นึกว่าเจ้าไล่ขาหมา
ไล่ขามันนี่แหล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว้นแล้วบ่ให้ได้อยู่สำบายจังหน่อย
ไม่ได้ ลิงหลอกเจ้า
แม่ตายซะบ่นี่ ไม่อยู่นี่แถวเป็นแถวเห็นบ่ มันยังอยู่นี่เห็นบ่ ดอกไม้เป็นแถวอยู่นี่บ่ยังเลยบ่
มันญาติบ่กลัว คือบอกกับเจ้าแล้ว
มา
เอามันกับคอกเอามันกับคอก เชื่อหรอกยังไม่เชื่อใจแม่มึงตีนมันพี่น้อง มึงตีนมัน
เศร้านี่
มึงตีนมัน
แล้วบัดนี้
เออเออพ่อไม่ว่าอะไรพ่อไม่ทำอะไรหนูรู้หนูไว้ใจพ่อใช่ไหม เออแต่หนูไม่ไว้ใจยายใช่ไหม
นี่สวนยอมมองนี่กำลังงาม
เสียง แม่มันน่ะมันมาหาแบ่งแต่ว่ามันมาหาเจ้าแสดงว่าทุกเช้าเล่นมาดิดูมันมาดิ
แต่แล้ว
มันเราเองเจ้าว่าอยู่กับพ่อปลอดภัยกว่าว่า
สวนยอมมองนี่มันมาโงยแล้วเหมือนเหรอนี่
อย่าไปกลัว อย่ากัดที่เราพวกเดียวกัน อย่าไปกลัว เออพ่อช่วยอยู่แล้ว
ฟังมึงเลย
ตีด้วยแม่อย่าอย่าอย่านะแม่เอามันดู
จังน้อยก็สิไป
เอามันดูเออ
ดอกแก้วอยู่หั่น
เอามันดูเอามันดู
ทำไรนี่
แม่
นี่
จัดการมัน เอาของคอมันเลย
เกิดมาเห็นดอกไม้ป่านี่เด้บัด
ฮะ
แม่สิสูนขนาดเลย
ของคอมันเลยเอามันไวๆได้ขังหมด คนตีนได้ยินไหม
กินขี้ควายมาเนี่ย
ฮะ
กินขี้ควาย
นั่นมันไม่ใช่หินนะมันขี้ควาย โอ้
รักรักรัก
เออไปรักยายไปรักยาย ไปหายายนู่น ไปหายายไหม ไปหายายโอ้ยอีปากมึงไม่พ่อไม่ช่วย ไปหายาย แม่มาเอามัน แม่ เอามันไปขัง ไปขัง
<laughs>
จับมันให้ได้จับเลย
รักกันรักรัก
มันดื้อนี่เออรักรักผูกเลยแม่ผูกมันไม่เอาผูก
มันหูอยู่ว่าเขาสิผูกมันเห็นบ่
ผูกผูกมันผูกมัน
มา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 รักรักเร็ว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 มาขุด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 
เออมาบอก มาเร็ว
แบ่งกินทั่วที่ทั่วแดน
แม่ก็บอกว่าจับขังมันเลย มันดื้อนะ
มึงก็มาจับซอยเนี่ย
เอามันแล่นมาหาแม่ก็จับรถตัว เออจับเลยจับเลย
มันดีตัว
มันบ่สวบ
รักกันรักกันรักกัน เล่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 รักกัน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 รัก
ผูกเลยจับผูกผูกผูกปะนี่
กัดกูนะกัดกูกัดกูกัดกูเล่นไม่กัดกูกัดกูเล่น อุ้ยเจ็บ
เออ
เจ็บเจ็บ
เออละ ผูกบ้าน เออ มันมึนสมหนังเนี่ยมาดิ เรียบร้อยแล้วปะยาย
กัดกูแล้ว
เรียบร้อย
กัดเลย